คุณยังคงมีปัญหาในการปอกผลไม้อยู่หรือเปล่า มีดของคุณไม่ถนัดมือเปลือกผลไม้กระเด็นไปทั่วแถมยังต้องเสียเวลาทำความสะอาดหลังปอกทุกครั้งอีกด้วยยุ่งยากชะมัด ไม่ต้องกังวลวันนี้ฉันขอแนะนำอุปกรณ์ปอกผลไม้สุดโปรดในครัวรุ่นใหม่ที่ปฏิวัติวงการนั่นคือที่ปอกอเนกประสงค์ นี่ไม่ใช่แค่ที่ปอกผลไม้ธรรมดาธรรมดาแต่มันคืออุปกรณ์ครัวที่ผสานประสิทธิภาพความสะดวกสบายและสุขอนามัยเข้าไว้ด้วยกันใบมีดทำจากสเตนเลสสตีลคุณภาพสูง คมและทนทานไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งแตงกวาแครอทแอปเปิลหรือลูกแพรก็สามารถปอกได้อย่างสะอาดหมดจดลอกเปลือกบางๆออกได้ง่ายและคงคุณค่าสารอาหารไว้ได้อย่างเต็มที่ ที่ดีที่สุดคือเราได้ออกแบบกล่องเก็บของที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เปลือกผลไม้จะหล่นลงไปในกล่องโดยอัตโนมัติหมดปัญหาเรื่องเปลือกผลไม้กระเด็น ไม่ต้องวุ่นวายกับเคาน์เตอร์หรือพื้นอีกต่อไปเมื่อปอกเสร็จแล้วเพียงแค่เปิดกล่องเก็บของแล้วทิ้งลงถังขยะขั้นตอนทั้งหมดเรียบร้อยประหยัดเวลาและไร้กังวล และเราได้คำนึงถึงประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ด้วยด้ามจับที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ของที่ปอกนี้ให้การจับที่สบายมือกันลื่นทนทานต่อการสึกหรอ และใช้งานได้อย่างไม่เมื่อยล้าแม้ใช้งานเป็นเวลานาน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดทำครัวหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารที่มากประสบการณ์ที่ปอกนี้จะทำให้การปอกเป็นเรื่องสนุก ด้วยที่ปอกอเนกประสงค์นี้คุณจะบอกลาความรกในครัวและเพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมการทำอาหารที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่ทรงพลังสำหรับไลฟ์สไตล์ครัวที่ดีต่อสุขภาพสัมผัสประสิทธิภาพและความสะดวกสบายของมัน